ขั้นตอนการผ่านตม.ญี่ปุ่นเขาทำอะไรกันบ้างมาดูกันทุกคน ตอนที่ไปครั้งแรกเราคิดว่าถ้าเราทำ Visit Japan ไปเรียบร้อยแล้ว พอไปถึงก็แค่สแกน QR code แล้วก็เดินผ่านเข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปต่อแถววุ่นวายกับใครทั้งนั้น แต่ในความเป็นจริงเราก็ต้องไปต่อแถวรวมกับคนอื่นอยู่ดี แค่ไม่ต้องไปเสียเวลากรอกใบเหลืองให้ยุ่งยาก พอลงเครื่องไปปุ๊บก็สังเกตป้ายสีเหลืองที่มีคำว่า arrival หรือเดินตามๆคนอื่นไปได้เลย ใครที่มี QR code ของ Visit Japan เว็บก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อย ก่อนถึงจุดเข้าแถวลุงๆป้าๆเขาก็จะถามว่ามี QR code มาไหม ถ้าไม่มีเขาก็จะให้เราไปกรอกใบเหลืองก่อนมาเข้าแถว ซึ่งแบบนี้ก็จะเสียเวลามากกว่าแล้วแถวก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆ ตัดมาที่ตอนที่เราเข้าแถวเรียบร้อยแล้ว ด่านต่อไปก็คือการสแกนนิ้วและถ่ายรูปใบหน้า ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นลุงๆป้าๆที่คอยให้บริการ ใช้เวลาไม่เกิน 2-3 นาทีเท่านั้น เสร็จแล้วก็ยืนเข้าคิวยาวๆเหมือนเดิม พอใกล้ๆถึงคิวเราแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะถามว่าเรามี QR code หรือว่าใบเหลือง แล้วเขาก็จะบอกเราว่าให้เราไปช่องไหน ไปตามเลขช่องที่เขาบอกแล้วก็ไปยืนรอตรงนั้นได้เลย เตรียมพาสปอร์ตกับ QR code หรือว่าใบเหลืองให้เรียบร้อย พอถึงคิวเราเข้าช่องก็ยื่นพาสปอร์ตให้กับเจ้าหน้าที่ ใครเขียนใบเหลืองมาก็ยื่นให้พร้อมกัน ใครมี QR code ก็เปิดหน้าจอให้สว่างไว้ ถึงเวลาสแกนก็ยื่นเข้าไปใกล้ๆนะทุกคน เพราะว่าเราโดนดุมาแล้ว แบบว่าสแกนยังไงก็ไม่ติดสักที เพราะโดนช่องที่ตม.ดุมาก เสร็จแล้วเขาก็แปะสแตมป์แล้วก็คืนพาสปอร์ตให้ เราก็เดินออกไปรอรับกระเป๋าได้เลย